เจ็ด วิธีในการกำจัดพลังงานเชิงลบ และทำให้กลายเป็นบวก การไม่จำกัดศักยภาพ และใช้ชีวิตที่เติมเต็ม และมีจุดมุ่งหมายก็มีผลเป็นรูปธรรมต่อสุขภาพของเราเช่นกัน การวิจัยพบว่าคนที่สะสมพลังงานเชิงลบจะประสบกับความเครียดความเจ็บป่วยมาก และมีโอกาสในการใช้ชีวิตน้อยกว่าผู้ที่เลือกใช้ชีวิตในเชิงบวก การเรียนรู้วิธีกำจัดพลังงานเชิงลบสามารถส่งผลอย่างมากต่อสุขภาพจิตของคุณเมื่อเราตัดสินใจในเชิงบวก และทำตามการตัดสินใจนั้น ด้วยการกระทำเราจะเริ่มเจอกับสถานการณ์และผู้คนที่เป็นบวกเช่น การพลังงานด้านลบถูกขจัดออกไปโดยประสบการณ์เชิงบวกทั้งหมดแม้ว่าพลังงานด้านลบและด้านบวกจะมีอยู่เสมอๆแต่กุญแจสำคัญในการเป็นบวก คือการจำกัดปริมาณของค่าลบที่เราประสบโดยการเติมพลังบวกให้มากขึ้น ต่อไปนี้คือวิธีกำจัดพลังงานด้านลบ และกลายเป็นแง่บวกมากขึ้น หนึ่ง จงขอบคุณสำหรับทุกสิ่ง เมื่อชีวิตเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรามันง่ายที่จะเชื่อว่า เราคู่ควรกับสิ่งที่เรามีเราเป็นศูนย์กลางของจักรวาลและตั้งความคาดหวังว่าผู้อื่น ควรตอบสนองความต้องการของเราคนที่เป็นแบบนี้คือ ผู้ดูดพลังงาน พวกเขามักจะค้นหาสิ่งที่พวกเขาจะได้รับจากสถานการณ์คนที่ไม่เห็นคุณค่าในความแตกต่างของชีวิต พวกเขามักจะอยู่ในสภาพที่ขาดแคลนและการใช้ชีวิต ในเชิงบวกเป็นเรื่องยากจริงๆ เมื่อเราใช้เวลาขอบคุณและซาบซึ้งกับทุกสิ่งในชีวิต ตั้งแต่การดิ้นรนเล็กๆน้อยๆที่ทำให้เราดีขึ้นไปจนถึงรถที่พาเราจากจุดหนึ่งไปยังจุดหนึ่งทุกวัน เราจะเปลี่ยนทัศนคติจากสิ่งที่ขาดแคลนและความคับข้องใจไปเป็นการขอบคุณ เราเริ่มได้รับสิ่งที่เรารู้สึกขอบคุณมากขึ้น เพราะเราเปิดรับแนวคิดที่จะทำให้ชีวิตของคุณเติมเต็มและเป็นบวกมากขึ้น หากคุณไม่แน่ใจว่าคุณจะรู้สึกขอบคุณอะไรมากกว่าการให้ไปอ่านบทความ สามสิบสอง สิ่งที่คุณควรรู้สึกขอบคุณในบันทึกต่อไป สอง หัวเราะให้มากขึ้นโดยเฉพาะกับตัวเอง ชีวิตยุ่งวุ่นวายตารางงานของเราเต็มเราเข้าสู่ความสัมพันธ์และงานความรู้สึกว่าเน้นที่งานและเป็นกิจวัตรในบางครั้งการเป็นมนุษย์จะรู้สึกเหมือนเป็นหุ่นยนต์มากขึ้น แต่การมีทัศนคติที่จริงจังและจริงจังกับงานมักส่งผลให้เกิดพลังงานเชิงลบ และการคิดที่เน้นในทางประสิทธิภาพพอมากเกินไป การเป็นบวกหมายถึงการเอาจริงเอาจังกับชีวิตน้อยลงและปล่อยให้ตัวเองหลุดจากสิ่งที่ยึดติดนี่เป็นเพียงชีวิตเดียวที่คุณจะได้มีชีวิตอยู่ทำไมไม่ทำให้อารมณ์ของคุณแจ่มใสขึ้นล่ะ เสียงหัวเราะช่วยให้เราคิดบวก โดยทำให้อารมณ์แจ่มใส และเตือนเราว่าอย่าจริงจังกับชีวิตมากเกินไปนัก คุณอ่อนไหวต่อการเสียดสีเล็กน้อยหรือไม่ คุณมีปัญหาในการหัวเราะเรื่องตลกหรือไม่ โดยปกติแล้วคนที่เครียดและจริงจังเกินไปมักจะถูกประชดประชันมากที่สุด เพราะชีวิตของพวกเขาคืองานและไม่ได้เล่น ผลการศึกษาในปี สองพันสิบหก ชี้ให้เห็นว่าการลดฮอร์โมนที่สร้างความเครียด ในเลือดการหัวเราะสามารถบรรเทาผลกระทบจากความเครียดได้ โดยการลดระดับของฮอร์โมนบางชนิดในร่างกายเสียงหัวเราะสามารถช่วยย้อนกลับการตอบสนองต่อความเครียดบรรเทาภาวะซึมเศร้าในระยะสั้นหรือระยะยาว หากเราสามารถเรียนรู้ที่จะหัวเราะกับตัวเองและความผิดพลาดของเราได้ชีวิตจะกลายเป็นการทดลองมากขึ้น เพื่อค้นหาสิ่งที่ทำให้เรามีความสุข และการค้นหาความสุขจะทำให้การค้นหาแง่บวกง่ายขึ้นมาก สาม ช่วยเหลือผู้อื่น การปฏิเสธ มาพร้อมกับความเห็นแก่ตัวคนที่มีชีวิตอยู่เพื่อตัวเองเท่านั้น ไม่มีจุดมุ่งหมายในชีวิตที่สูงขึ้น หากประเด็นทั้งหมดของโลกนี้เป็นเพียงการดูแลตัวเอง และไม่มีใครอื่นเส้นทางสู่การบรรลุผลสำเร็จและจุดมุ่งหมาย ในระยะยาวก็จะยาวไกลหากต้องการเรียนรู้วิธีกำจัดพลังงานด้านลบให้มองออกไปข้างนอก และเริ่มช่วยเหลือผู้อื่น พลังบวกมาพร้อมกับวัตถุประสงค์วิธีพื้นฐานที่สุดในการสร้างคือจุดมุ่งหมาย และแง่คิดบวก ในชีวิตของคุณคือการเริ่มทำสิ่งต่างๆเพื่อผู้อื่น เริ่มเล็กๆเปิดประตูให้คนที่อยู่ตรงหน้าคุณ ที่สตาร์บัคหรือถามใครสักคนว่าวันนี้เป็นอย่างไรบ้างก่อนที่จะบอกพวกเขาเกี่ยวกับเรื่องของคุณ การช่วยเหลือผู้อื่นจะทำให้คุณรู้สึกถึงคุณค่าที่จับต้องไม่ได้ ซึ่งจะแปลเป็นแง่บวกและผู้คนอาจชื่นชมคุณในการนี้ สี่ นำความคิดของคุณออกจากพลังงานเชิงลบ เราสามารถเป็นโค้ชที่ดีที่สุดของตัวเรา หรือศัตรูที่ดีที่สุดของตัวเราก็ได้การเปลี่ยนแปลง เริ่มจากภายในหากคุณต้องการเป็นคนคิดบวกมากขึ้นให้เปลี่ยนถ้อยคำในความคิดของคุณเราเป็นตัวของตัวเองที่ยากที่สุด และกระแสของการพูดกับตัวเองในแง่ลบก็กัดกร่อนชีวิตเชิงบวก ครั้งต่อไปที่คุณมีความคิดในแง่ลบให้เขียนมันลงไปแล้ว ใช้ถ้อยคำใหม่ ในทางบวกตัวอย่างเช่นเปลี่ยนความคิดเช่นฉันไม่อยากเชื่อเลยว่าฉันทำข้อสอบได้แย่มาก ฉันห่วยเป็น ฉันทำได้ไม่ดีเท่าที่หวังในการทดสอบครั้งนี้แต่ฉันรู้ว่าฉันมีความสามารถและฉันจะทำให้ดีขึ้นในครั้งต่อไป การเปลี่ยนการพูดคุยด้วยตนเองของเรานั้นทรงพลังหากสิ่งนี้ยากเป็นพิเศษสำหรับคุณให้ลองนั่งสมาธิในแต่ละวันเพื่อดูดซับพลังงานด้านลบการทำสมาธิทำให้จิตใจของคุณมีพื้นที่ในการระบุพลังงานเชิงลบและปล่อยให้อยู่กับคุณเพื่อวิเคราะห์และยอมรับ เราจะได้เรียนรู้ที่จะระบุความคิดเชิงลบ และทำให้เป็นกลางด้วยคำพูดที่แท้จริง ห้า ล้อมรอบตัวคุณด้วยคนคิดบวก เรากลายเป็นเหมือนคนที่เราอยู่รายล้อมด้วยมากที่สุด หากกลุ่มเพื่อนของเราเต็มไปด้วยพวกดูดพลังงาน และราชินีดราม่าเราจะเลียนแบบพฤติกรรมนั้นและกลายเป็นเหมือนพวกเขาเป็นเรื่องยากมากที่จะคิดบวกมากขึ้น เมื่อคนรอบข้างไม่สนับสนุนหรือแสดงพฤติกรรมเชิงบวก เมื่อคุณคิดบวกมากขึ้น คุณจะพบว่าเพื่อนปัจจุบันของคุณอาจจะชอบคุณคนใหม่ หรือพวกเขาจะต่อต้าน การเปลี่ยนแปลงในเชิงบวกของคุณนี่คือการตอบสนองตามธรรมชาติ การเปลี่ยนแปลงเป็นสิ่งที่น่ากลัวแต่การตัดคนคิดลบออกจากชีวิตของคุณเป็นก้าวที่ยิ่งใหญ่ในการเป็นบวกมากขึ้น หก เปลี่ยนพลังงานเชิงลบให้เป็นการกระทำเชิงบวก พลังงานและความคิดเชิงลบอาจครอบงำและท้าทายในการนำทางการปฏิเสธมักจะมาพร้อมกับการตอบสนองที่ประหลาด โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเชื่อมโยงกับความสัมพันธ์ ผูกนอและความกังวลเกี่ยวกับอนาคตสิ่งนี้ทำให้ร่างกายอ่อนแอที่จะคิดบวก และมักจะทำให้กลายเป็นกังวลมากขึ้นเครียดมากขึ้น และวิตกกังวลมากขึ้น หากคุณกำลังเรียนรู้วิธีกำจัดพลังงานด้านลบคุณต้องเปลี่ยนสิ่งนี้ ให้เป็นการกระทำเชิงบวก ครั้งต่อไปที่คุณอยู่ในสถานการณ์เหล่านี้ และรู้สึกแย่ให้เดินออกไปและหยุดพักเมื่อหลับตาแล้ว หายใจเข้าลึกๆสักสองสามครั้งเมื่อคุณสงบลงแล้ว ให้เข้าหาสถานการณ์หรือจดปัญหาด้วยปากกาและกระดาษเขียนการกระทำหรือแนวทางแก้ไขสี่หรือห้าข้อเพื่อเริ่มแก้ปัญหา การพาตัวเองออกจากอารมณ์ด้านลบ โดยเปลี่ยนไปสู่แง่บวกที่เน้นการกระทำจะช่วยให้คุณแก้ปัญหาได้อย่างมีเหตุผลและใช้ชีวิตในแง่บวกมากขึ้น หากคุณกำลังประสบปัญหาที่ไม่น่าจะแก้ไขได้ ด้วยช่วงเวลาว่างเพียงไม่กี่ช่วงเวลาการหยุดพักช่วยได้ออกไปเดินเล่นหรือออกกำลังกายสั้นๆในบ้านของคุณ คุณจะพบว่าการช่วยให้สมองปลอดโปร่งทำให้คุณคิดได้ชัดเจนขึ้นในการแก้ปัญหาที่คุณกำลังเผชิญอยู่ เจ็ด รับผิดชอบอย่างเต็มที่ที่จะสร้างทางเลือกในเชิงบวกสำหรับตัวคุณเอง คุณมีความรับผิดชอบต่อความคิดของคุณรูปแบบความคิดเชิงลบนั้นละเอียดอ่อนและหลอกลวงวลีเช่น ฉัน ต้องทำงานหรือฉัน ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเขาทำอย่างนั้นกับฉันเป็นตัวบ่งชี้ถึงความคิดของคนที่คิดว่าตัวเองเป็นเหยื่อการตำหนิสถานการณ์และการตำหนิผู้อื่น ทำให้การตัดสินใจของเราเปลี่ยนพลังงานเชิงลบเป็นสิ่งที่เป็นบวกเท่านั้น